สวัสดีค่ะทุกคน อัปเดตอาการป่วยของวันนะคะ ไม่สบายมาวันนี้เป็นวันที่ 8 เลยค่ะ วันนี้เริ่มดีขึ้นแล้วนะ หยุดพัก 1 วัน แล้วก็เดี๋ยวไปทำงานอีก 4 วันนะคะ คิดว่าอาการจะดีขึ้นแหละ วันนี้ก็มาอัปเดตอาการให้ฟัง เมื่อวานวันก็ไม่สบายนะคะ แต่ว่ามันมีงานเลี้ยงพนักงานประจำปีที่ทำงานค่ะ ที่ทำงานของวันจะได้รางวัลการทำความสะอาดติดอันดับของเมืองหลวงประเทศนอร์เวย์ทุกปี เราจะมีเงินก้อนใหญ่พาพนักงานไปเลี้ยงในแต่ละปี แล้วช่วงนี้วันไม่สบาย แต่เมื่อวานวันดีขึ้นนิดนึงนะคะ หัวหน้าก็บอกว่าอยากให้เราเนี่ยไปร่วมงาน ก็เลยต้องไปกับสภาพแบบไม่ค่อยสบายด้วยค่ะ ก็เอาบรรยากาศของร้านอาหารที่วันได้ไปเมื่อวานมาให้ทุกคนได้ชม เป็นร้านที่สวยมากแล้วก็recommend เรียกว่าเป็นร้านอาหารอร่อยต้องห้ามพลาดในออสโลประเทศนอร์เวย์เลยค่ะ แล้วก็เป็นร้านอาหารฟิวชั่นแบบไทยๆ คือรสชาติหน้าตาและชื่ออาหารคล้ายๆไทย แต่ก็ไม่อร่อยเหมือนที่เมืองไทย 100% นะคะ แต่บางอย่างก็คืออร่อยอร่อยเลย แล้วก็ต้องห้ามพลาด เดี๋ยวไปชมกันค่ะว่าเมื่อวานวันกินอะไรบ้างกับงานเลี้ยงที่ทำงาน แล้ววันนี้วันจะพาทุกคนไปไหนบ้าง ติดตามรับชมค่ะ
วันนี้เป็นวันดีๆอีกหนึ่งวันนะคะ ต้องมาทำงานทั้งที่แบบ <laughs> ก็อาการป่วยก็หมดไปแล้วล่ะค่ะทุกคน แต่ว่าไม่ได้หมดไปแล้วหรอก อาการดีขึ้นค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะ มีงานเลี้ยงพนักงานสำหรับแผนกแม่บ้านโรงแรมค่ะ โรงแรมของเราเนี่ยจัดว่าเป็นโรงแรมที่แบบ top score เรื่องความสะอาดแล้วก็คะแนนสูงสูงของเมืองหลวงค่ะ เราก็จะได้มากินอาหารงานเลี้ยงแบบนี้ในที่พิเศษพิเศษในทุกๆปีไปค่ะ ปีนี้ก็เรียกว่าพิเศษมากสถานที่สวยมาก แล้วก็อาหารนะคะ อร่อยแล้วหน้าตาดีมากเลยค่ะ recommend everyone เลยนะคะ ที่นี่เลยค่ะ
อาหารอร่อยมาก ชื่อร้าน Südøst Restaurant ก็คือร้านอาหารเอเชีย ถ้าแปลตรงตัวนะคะ หรือร้านอาหารตะวันออกเฉียงใต้ อาหารฟิวชั่นแบบไทยค่ะ หน้าตาคล้ายๆอาหารไทย รสชาติแบบไม่ไทย 100%นัก เป็นร้านอาหาร popular เลยค่ะ โอ้โห รีวิวแบบดีมาก ที่อยู่ที่นี่เลยนะคะ สถานที่ที่นี่เลยค่ะ จองโต๊ะล่วงหน้าได้จะดีมาก จดชื่อแล้วมาเลยจ้า อยู่ตรงนี้นะคะ ตามแผนที่ได้เลย ร้านอาหารยอดนิยมที่ คนในออสโลเมืองหลวงประเทศนอร์เวย์นิยมเลยค่ะ เต็มทุกวันต้องจองโต๊ะล่วงหน้าจะดีที่สุดนะคะ sudden.nu ได้เลยค่ะ ดูภายในร้านนะคะ คือขนาดเราจองโต๊ะมาล่วงหน้า ก็ยังต้องมารอคิวเลยค่ะทุกคน วันนี้เราได้รับสปอนเซอร์จากหัวหน้าใหญ่ คือเป็นเงินรางวัลที่จากงานที่เราทำแม่บ้านโรงแรมที่มีคะแนนความสะอาดติด1ใน 10 ของออสโลเมืองหลวงประเทศนอร์เวย์ เราจะได้บ่อยมากๆเลยนะคะ ได้แทบทุกปีเลยค่ะ นี่เป็นสลัดปลาทูน่าปลาแซลมอนค่ะ เป็นแบบออเดิร์ฟแล้วนี่เป็นเขาบอกว่าเมี่ยงคำนะคะ ก็เป็นอาหารฟิวชั่นค่ะทุกคนไม่ไทย100%แต่ก็เมนูนี้อร่อยมากค่ะ ที่ชอบสุดวันนี้ก็จะเป็นเมี่ยงคำเนี่ยแหละ ค่ะทุกคน
But you can't see.
เป็นเมี่ยง คำกุ้งนะคะ
Can't you?
ที่เสิร์ฟมาเป็น ช้อนๆ ตักใส่ปากได้เลย พนักงานเสิร์ฟจะอธิบายให้ฟังในแต่ละเมนู อันนี้เป็นเมนูทอดนะคะ มีทอดมันกุ้งค่ะ ปอเปี๊ยะ แล้วที่เป็นก้อนกลมๆจะเป็นกุ้งชุบข้าวพองทอดนะคะ เสิร์ฟมากับน้ำจิ้มที่เป็นน้ำจิ้มสีเหลืองมะม่วงค่ะ แล้วก็น้ำจิ้มมะขามค่ะ อันนี้ก็อร่อยนะคะ
ถ่ายหน้าอ้อมก่อน
ส่วนเครื่องดื่มได้สปอนเซอร์2แก้ว คนละ2ดื่มประมาณนั้นนะคะ นี่เป็นเมนูของเอลิซาค่ะ ไม่กินเนื้อ เป็นเมนูแบบ
มัสมั่น vegetarian.
อาหารเจนะคะ ยำเนื้อค่ะ หน้าตาดีมาก แต่รสชาติสำหรับวันแบบมันยังไม่โอเคนะคะ แล้วก็ไก่ย่างค่ะ แล้วก็ผัดขี้เมาที่ถูกเตือนว่าระวังเผ็ดนะเธอ อันนี้ก็ไม่ผ่านสำหรับวันนะคะ ที่อร่อยอีกเมนูก็คือ กุ้งย่างซอสมะเขือ เอ้ยซอสมะขามค่ะทุกคน ไก่ย่างไม่ผ่านนะคะสำหรับวันนะคะ แต่ว่าอาหารหน้าตาดีมากค่ะ ร้านนี้หรูมากน่าจะแพงนี่นะคะ กุ้งย่างซอสมะขามอร่อยมาก อันนี้เป็นเครื่องดื่ม คือทุกคนสั่งมาเราก็จะชิมกันหมดนะคะ วันนี้ก็จะเอาหน้าเพื่อนอ้อมลงมากหน่อยนะคะ เสร็จแล้วเราก็กลับบ้านตอนเย็นค่ะ มาทั้งป่วย เพราะหัวหน้าบอกว่าเธอต้องมา ก็เลยต้องมานะคะทุกคน นั่งรถไฟกลับบ้านนี่คือบรรยากาศ1ทุ่มเกือบ2ทุ่มนะคะ แสงสว่างจะมีถึง4ทุ่มครึ่งเลยค่ะ แล้วหลังจากนั้นพระอาทิตย์จะตกดินแบบที่เราไม่เห็นพระอาทิตย์นะคะ แต่ว่าแสงก็ยังคงสว่าง 24 ชั่วโมง ที่นี่ออสโลเมืองหลวงประเทศนอร์เวย์ค่ะ ส่วนวันนี้มีกิจกรรมเยอะมากเลยค่ะทุกคน อุ้ย อุ่นก๋วยเตี๋ยวแล้วทำคลิปไปด้วย ลืมเลยจ้า แห้งขอดเลยมนุษย์แม่ <laughs> นะคะ น้ำก๋วยเตี๋ยวหาย โอเคงั้นวันนี้กินก๋วยเตี๋ยวแห้งไว้เลยนะคะ วันทำก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นเอาไปกินที่ทำงานแล้วด้วยค่ะ แล้วก็วันนี้ก็ กินก๋วยเตี๋ยวแห้งก่อน แล้วเดี๋ยวพาทุกคนไปเก็บผักสลัดบ้านน้องรจนานะคะ น้องรอให้ไปเก็บมากินหลายวันแล้วค่ะ วันก็ไม่มีเวลาสักทีเลยค่ะ นี่มีน้ำแค่นี้เองโหคอดมาก กินก๋วยเตี๋ยวแห้งกันค่ะ ปรุงรสด้วยมะนาวนะคะ น้ำตาลนิดนึงค่ะ พริกไทยนิดนึงค่ะ ผักชีค่ะ น้ำปลานิดนึง หอมทอดค่ะ ใส่แทน กระเทียมนะคะ พริกป่นค่ะ โอเค เสร็จแล้ว ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นแห้งค่ะทุกคน ไปจ้า กินก๋วยเตี๋ยวกันค่ะ ทำก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นยังไงให้เป็นก๋วยเตี๋ยวแห้ง อร่อยไปอีกแบบ กินก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้วนะคะทุกคน ภารกิจวันนี้มีหลายอย่างมาก อันดับหนึ่งเลย วันสั่ง ครีมบำรุงผมจากช็อปไทยในสวีเดนนะคะ เดี๋ยววันเดินไปเอาแพ็กเกจของกลับมาไว้ที่ห้อง แล้วเดี๋ยวไปเก็บผักสลัดบ้านน้องรจนา วันนี้จะพาเดินไปชมบรรยากาศ บ้านนอกสวีเดน ในโซนที่วันอยู่จากอพาร์ตเมนต์เดินไปบ้านน้องประมาณ น่าจะ10นาที เดี๋ยวลองจับเวลาดูค่ะ ไปเก็บผักกัน Hej.
สรุปว่า เลือกปั่นจักรยานมานะคะ บ้านน้องอยู่บนเขาทุกคน มาถึงจุดสูงสุดบนยอดเขาแล้วนะคะ แล้วก็จะลงมาที่บ้านน้อง จะง่ายขึ้น ไปชมบรรยากาศกันค่ะ ตอนขึ้นเนิน ก็จะเหนื่อยหน่อยนะ โอ้ย มุมสูงค่ะ สวยมาก มองเห็นอพาร์ตเมนต์แล้วด้วยนะ ไปลงไปกันค่ะ อุ้ยดอกมะลิ เดี๋ยวมาถ่ายรูปดอกมะลิกันค่ะ ว้าว โอ้ ตรงนี้แหละเราอาจจะได้เข็นจักรยานอีกรอบค่ะ อุ้ยไม่ไหว ตรงนี้มุมนี้ต้องเข็นจักรยานเดินประมาณ 5 นาทีค่ะ
ดอกมะลิฝรั่งค่ะทุกคน หอมมาก สวยมาก สวัสดีเช้าวันศุกร์นะคะ ทุกคนทุกท่าน คลิปนี้จะออกอากาศตอนเที่ยง ก็ถือโอกาสสวัสดีวันศุกร์ท้องฟ้าใสๆสวยๆไปด้วยกันเลยค่ะ นี่คือดอกมะลิจัสมินของฝรั่งเลยนะคะ หอมมากๆเลยค่ะ แล้วก็อยู่ในวิวที่ท้องฟ้าสวยมาก เข้ากับวันศุกร์มากๆเลย ส่งความสุขถึงทุกคนทุกท่านเลยนะคะ
มาถึงบ้านรจนาแล้วเด้อ มาเก็บผักค่ะทุกคน
หนูเพิ่งถอนไปเมื่อวาน
นี่ต้นอวบเด้อ ต้อมันต้องแยกปลูกเด้อเธอ
อันนี้หัวยาวติ
งามมากเลยอะ
นี่ไม่แยกหัวมันไหมเห็นไหม
งามมากเลย คลิปเจ้าปังเด้พี่มาเก็บผักเข้าที่แล้วบ้านเจ้า
บอกก็ยังไม่ไปดูเลย
คลิปพี่พูแตกเลย
อ๋อแต่มาเก็บคนเดียวนั่นเหรอ <laughs> ค่อยไม่
มากับเพื่อนฝรั่งเศสด้วย
เอาเหรอ
งามมากเลยเด้อ น้องปลูก radish เป็นหัวเด้อ
อ๋อก็เป็นตัวมันปลูกง่ายเลยประวันหวานลงมันปลูกเลย
ว้าย เจ้าอย่าพูดอะไรง่ายเลยค่อยลองหมดแล้ว
พี่มันไม่ถึงเดือนมันได้กินอ่ะ จะบอกให้ radish อ่ะ
อย่าจัก
เออ
จริงๆ
ทำไม พี่นับวันรอ
เพราะหนูเคยปลูก
อ่านข้างกล่องเขาบอกว่า 30 ถึง 45 พี่ก็รอ 45 ต้น ต้นแค่นี้แหละ หัวก็ไม่มีพี่เลยตัดสินใจโละแล้วก็ปลูกใหม่
บอก
ดูของน้องงามมากนุ่นเก็บให้เป็นกองแล้วเด้อ
เออ เก็บ
โอ้
แบ่งกันกิน
คือบอกแล้ว
ต้องยอมใจเขาค่ะ น้องรจนาปลูกผักงามทุกอย่างเลยนะคะ แล้วน้องมีพื้นที่ด้วย ป้าวันขอมาเก็บกินเอาค่ะทุกคน เดี๋ยวปีหน้าค่อยช่วยน้องซื้อดินนะคะ ปีนี้กินฟรีไปก่อนนะจ๊ะ ขอบคุณมากเลย น้องปลูกอะไรขึ้นน้องก็จะเรียกมาเก็บค่ะ นี่เป็นผักชีน้องบอกเก็บไปเลยเก็บไปเลย พออีก 2-3 รอบอยู่นะคะ ก็ได้กินกับน้องเนี่ยแหละค่ะทุกคน คนไทยที่เมืองนี้มีอยู่หลายคนแล้วก็บอกได้เลยนะคะว่าใจดีแบ่งปันกันทุกคนเลยค่ะ คือเขาจะชอบเรียกให้เราไปเก็บมากๆเลย แต่วันไม่มีเวลาเลยค่ะ แค่กับน้องรจนาที่เคยอยู่อพาร์ตเมนต์เดียวกัน และเราไปเก็บเห็ดด้วยกันนะคะ อยู่ใกล้กันแค่นี้เองวันก็ไม่ค่อยมีเวลามาหาน้องจริงๆค่ะทุกคน วันนี้ว่างหยุด1วัน พร้อมกับอาการไข้เริ่มดีขึ้น ก็เลยมาเก็บผัก ได้ไปหลายอย่างมากๆ และที่ชอบที่สุดก็ผักชีเนี่ยแหละจ้า เพราะตัววันเองก็ได้เม็ดไปจากน้องรจนานะคะ ไปเพาะเองเกิดต้นเดียวค่ะ ต้องยอม หนึ่งเลยเราไม่มีพื้นที่นะคะ สองเลยก็คือพื้นที่ที่เรามีมันโดนแดดไม่เพียงพอค่ะ วันลองปลูกมา3ปีแล้ว เรียกว่าต้องยอมแพ้ปีหน้า ไม่น่าจะปลูกอะไรที่กระบะผักของเราแล้วนะคะ แดดมันไม่ถึงจริงๆ ถ้ามาตั้งพื้นที่ข้างนอกให้ตรงที่มีแดดเยอะไม่ได้ก็คงไม่ปลูกผักค่ะ แล้วก็จะมากินกับคนรอบข้าง 2-3 คนที่นี่ต้องขอบคุณน้ำใจ คนไทยในสวีเดนทุกคนที่เราอยู่ด้วยกัน ตรงนี้เป็นเมืองเล็กๆ วิวชนบทบ้านนอกสวีเดนจริงๆนะคะ เราก็เลยได้เจอมิตรภาพที่ดีแบบนี้ค่ะทุกคนมันขึ้นอยู่กับพื้นที่ที่เราอยู่ด้วย ในเมืองหลวงออสโลนอร์เวย์ที่วันไปทำงาน คนไทยก็เยอะนะคะ ต่างคนต่างก็มีหน้าที่ของกันและกัน มีเวลาให้กันน้อยมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนคนไทยหรือว่าเพื่อนฝรั่งที่วันมี เราก็จะไม่มีเวลามาพูดคุยแบ่งปันกันแบบนี้ แต่พอเรามาใช้ชีวิตในบ้านนอกสวีเดนทุกคน มีอะไรแบ่งปันกันกินจริงๆค่ะ
ถอนไปเรื่อยคุยไปเรื่อย แล้วก็ได้ไปเป็นกอบเป็นกำเลยนะคะ ทุกคนจ๋า นี่ขอบคุณมากนะคะรจนา ก็เรียกว่ามาช่วยแบ่งน้องไปไม่ให้มันหนาแน่นมากน้องกินคนเดียวบอกว่ากินไม่ไหวอยู่แล้ว เก็บใส่ตู้เย็นจนหมดแล้ว ให้เรียกป้าวันจ้าเดี๋ยวป้าวันมาช่วยกินเนี่ยค่ะ ได้ผักชีไปหนึ่งกำเลยค่ะทุกคน สวยมาก เก็บสะระแหน่ต่อค่ะ เก็บผักสลัดไปได้หลายอย่าง แล้วที่สำคัญเอาผักสลัดที่น้องแยกเป็นกระถาง ลองเอาไปปลูกด้วยนะคะ เขาปลูกงามอยู่แล้ว ลองดูซิว่าเราเอาไปจะงาม ต่อเนื่องจากเขาหรือเปล่านะคะ ก็นี่เอาไว้ใส่ลาบ เอาไว้จิ้มลาบสดๆก็อร่อยค่ะ เมนูผักสดๆแบบนี้ต้องกินกับขนมจีน หรือไม่ก็ก๋วยเตี๋ยวได้เลยนะคะ ทุกคนจะแซ่บมากๆ ส่วนเราก็มาแบ่งเขาไปกินทุกปี เอ้ยไม่ใช่ <laughs> แบ่งเขาไปกินทุกอย่าง น้องเพิ่งซื้อบ้านไปปีแรกนะคะ โอ้ยวันนี้ลืมถ่ายคลิปบ้านน้องรจนามาให้ชมเลยค่ะ น่าอยู่มากแล้วก็มีพื้นที่ก็สำหรับคนที่มีเวลาที่เขาทำงานอยู่ในเมืองนี้เขาก็จะมีเวลานะคะ เรามีข้อจำกัดตรงที่เราอยู่สวีเดนไปทำงานนอร์เวย์ค่ะ เราไม่มีเวลามาดูแลและเราไม่มีพื้นที่ด้วยค่ะทุกคน น้องมีพื้นที่เยอะมากบอกให้วันมาตั้งแปลงผักได้เลย ป้าจะไม่มีเวลามาลดผักก็จะเป็นภาระน้องนะคะ ก็เลยมาเก็บของน้องไปกินแบบนี้ทุกปีนะคะ ทุกคนหลังจากนี้เราน่าจะมีผัก เพราะฉะนั้นรักษาน้ำใจและมิตรภาพเพื่อนดีๆเอาไว้เราก็จะมีผักกินฟรีทุกปีไปนะคะ ทุกคน ขอบคุณมากๆเลยค่ะ เพื่อนสองสามคนในเมืองนี้นะคะ ที่มีน้ำใจและแบ่งปันค่ะ บ้านคนไทยในสวีเดนในชนบทเล็กๆที่วันอยู่มีแปลงผักแบบนี้ทุกคนเลยค่ะ
งามมากค่ะ พี่น้อง ว่าจะลองถอนต้นไปใส่นั่นกับผักสลัดดู
ไปใส่บ่ จะเอารากกันไปดำเด้
ผักรับหรือคะน้าฝรั่งเอาเม็ดมาฝากให้น้องเพาะให้นะคะ น้องเพาะเกิด
โอ้
สวยงามมากเลยค่ะ
ใส่ยางอยู่
เลยจะลองแยกไปปลูกดูนะคะ
ดินนั้นไม่ได้เตรียมไว้นั่นน่ะ หวานก็ขึ้นแต่ว่าถ้าขึ้นเม็ดเดียวค่อยว่าถ้าขึ้นเม็ดเดียว
เดี๋ยวปีหน้าพี่เอามาให้อีกเด้อ
เอาที่มีก็ยังไม่หมดอยู่ยังขึ้นซองอยู่
พอ
ได้ผักมาจากน้องหลายอย่างมากๆเลยค่ะ ที่สำคัญได้น้ำรูบาแบบบอนเปรี้ยว ดูหน้าตาป้านะคะ เหมือนไข้จะมาอีกแล้ว วันล้างผักยังไม่เสร็จเลยค่ะทุกคนวันว่าจะไป พักสัก ครึ่งชั่วโมงนะคะ สามีน้องรจนาเรียกเขาเรียกว่าน้ำซับหรือว่าน้ำผลไม้น้ำผักผลไม้ค่ะ อร่อยค่ะ แล้วก็ส่วนเมนูผักนะคะ วันจะทำให้ชมวันหลังนะ วันไปทำงานอีก 3-4 วันเลยค่ะทุกคน วันจะล้างผักใส่แยกประเภทใส่ตู้เย็นไว้ แล้วเดี๋ยวเราจะมาทำเมนู ป้าๆแม่ๆอยากเห็นเมนูอะไรที่เรากินกับผักเยอะๆ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้นะคะทุกคน ส่วนวันนี้ วันขอไปพักไม่ไหว เราจะต้องหายค่ะทุกคน โรงงานรับซื้อเห็ดเปิดแล้วนะคะ วันได้ข่าวมาก็ขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่ติดตามรับชมและเป็นกำลังใจให้กับวันค่ะ ทำงานอีก 4 วัน เดี๋ยววันพาทุกคนเข้าป่าเห็ดแน่นอน อดใจรออีกนิดนึงค่ะ ให้อาการไม่สบายหายมากกว่านี้ แล้วก็ให้เห็ดมันดอกใหญ่กว่านี้ ติดตามรับชมกันอย่างต่อเนื่องนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ